ครับ วันนี้ก็ จะพามาชม การปลูกปาล์มที่ระยะอาจจะแปลกไปจาก แปลงอื่นนะครับ แปลงนี้วัดเมื่อกี้ <laughs> ใช้ระยะปลูก ระหว่าง ต้นเนี่ย เก้าเมตรนะครับ อันนี้เป็นระยะ ระหว่างต้นนะครับก็คือ เก้าเมตรนะครับ แต่พิเศษตรง ระยะระหว่างแถวนะครับ แปลงนี้ ปลูกระยะ สิบสองเมตรนะครับ ก็จะเห็น ความห่างของ ร่องแถวนะครับ ปลายใบเนี่ย ไม่ไม่ชนกันเลยนะครับไม่ถึงกันด้วยซ้ำ ถือว่ามีความโล่ง มากๆนะครับ น่าจะเป็นความตั้งใจของ เจ้าของแปลงที่จะ ปลูกพืชอย่างอื่น เข้าไปในระหว่าง ร่องนะครับอันนี้ก็คือจะปลูกหมากนะครับ อา อาจจะมีมะพร้าวด้วยอันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอม ก็เลยเว้นระยะเป็น เก้าคูณสิบสองเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นที่น้ำ น้ำแฉะนะครับคือน้ำขึ้นถึง ก็เลย อา อาจจะ ไม่สะดวกที่จะ ยกล่อง ปลูกแบบเก้าคูณเก้า ก็เลย ได้มาเป็น ระยะ เก้าคูณสิบสองนะครับ สำหรับ การปลูกระยะ เก้าคูณสิบสองแล้วตั้งใจจะ ปลูกพืชอื่นเข้าไปตรงกลางนะครับอย่างเช่น มะพร้าวน้ำหอม อย่างแปลงนี้นะครับ อยากจะบอกว่า ถึงมะพร้าวจะปลูกก่อนแต่ ไม่กี่ปีนะครับปาล์มก็จะสูงเร็วกว่านะครับ แล้วก็ ผลผลิตของ มะพร้าว ก็จะได้น้อยมากๆนะครับต้นก็จะ สูงเร็วไปเลยนะครับ ก็ จะให้ผลผลิต น้อยมากๆนะครับสำหรับ การปลูก มะพร้าว เข้าตรงกลางร่อง ของสวนปาล์มนะครับ ก็จะ ความสมบูรณ์ของต้นนี้ก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แต่ ความสมบูรณ์ของ ปาล์มเนี่ย ก็ถือว่า กระทบน้อยนะครับ เพราะว่า เพียงไม่กี่ปีเนี่ย ปาล์มก็จะ สูง เลยต้นมะพร้าวที่ปลูกไปนะครับ อย่างต้นนี้ก็ใกล้ตายแล้วครับ มะพร้าวน้ำหอม สู้ สู้รากปาล์มไม่ได้ครับ สู้แสงจากปาล์มไม่ได้ คอยดูความกว้างของการปลูก ระยะ เก้าคูณ สิบสอง เมตร อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะโล่ง มากๆนะครับ นี่ถ้าได้เอาต้นมะพร้าวออก นี่ ถือว่าโล่งโปร่งเลยนะครับ อันนี้ก็ ถ้าเป็นพืชอย่างอื่นน่ะน่าจะปลูกได้นะครับผมว่า อย่างเช่นการปลูก โกโก้แบบเนี้ยอ่าอย่างเช่นประเทศอินโดเนี่ย ก็สามารถปลูกเข้าไปได้นะครับถ้าระยะร่อง สิบสอง เมตรแบบนี้